โอ้เรารถไปนี่รอีกอ่้แต่รถข่อยคนยังบโบขึ้นแสันเอ็มเจ้าันนี้ตัวนั้นมันไงมันจีไปยะคนเวลารถคนอนว่าเนาะรถห้าคนให้โบเดียวว่งแน่สันเนาะเป็นเลืองรถขี่ได้ยู่รถนง่ะได้อยู่บ่คนไปยะเวลาคนลายบ้านห้ามมันโผามันบ้านมีแต่หัวเมันไปยะไงบ่จะ ตองะมันในช่วงขอบชานเลยง่ายๆนะโอ้โหเป็นความร้อแล้วจ้ะน้องเมื่อวานทอดนถดไกลับมาะมึงไเดียวอยู่วบอกมึงได้เหิมอ่ะนอันนี้แหละแกอันนี้แหละเฮิมเออกิกันดิเออเอาคนมาน้องเฮิร์มคนว่ะอาเป็นน้องมาอนตัวเท้าและค่ะนน้องเฮิมนั โดยกาบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีฮักเพลงเบื่อสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีตอนทักเข้าสู่ซ่องสาบุนตาซาแนวอีกแล้วพี่น้องเอ้เมื่อได้มาพบมาพบอกับสาบุนตากบมาหาน้องมาหน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้เนาะก็ได้ยินข่าวขาวนนาไไ่าวว่าน้องเพิ่งนี่แจ้หนี้ไปใช้แต้เศร้าวระชันทั้งแม่เป็นกะหาจะห,หอดแม่คนละสบายเด้อแม่ไปทางใดนะโอ้เอาเป็นได้นะ โอ้ไปหากคนพี่น้องสบ,บายดีซองสาวอือตุ๊ไปใส่มาแต่เศร้านะไปดินบัลพีนอืออ่ะหมอกระเบิดฮะไปดินบ้านพีนอือแม่นังไป,ป, <ะ S 1> ปดินไปดินไปแล้วก็จะบอกแมบ่บ่บ่คู้บ่ากับเจ้าหาทางนี้นหนให้มัมอ๋าไปสั่งซอบังมูนำเพื่นแก้วเนาะน้ะองมะนาวแก้ว phá <laughs> à, nuôi hà bò à? à, nè, à. ô nhảy tới đây nè, nhảy đó tài hải ạ chúc bò nè, anh nè, ông nguyên này phân thảo, chữ kêu ông trúc một chút vậy, mặt trung mảng nổi, ô pha mì mu, đôi đôi rồi rồi, ủu khai à, mu lai đó, mới ủu mu đầm bò. หาบ่หาดูแล้วว่าอยากมังมูกเลยหาดูเลยคือเนาะมีดนะเอาไว้ในนี่กะอืนดมไล่เอืออๆอลันเนาะแล้วมีนะทำอ่อนกับมาดินใหน้น้นองเอ็มมาอยู่เลยบ่บันโอ้มาเห็ดหน้าบ่า<อ> <laughs> ในคนหกักเลยบ่เออ เพิ่นชิมาเฮ็ดปปหน้าบ่ปีนียผู้บ้านนะโอ้เท่าเต้งเท่าเปงคุณบ่หน้องอ้อนได้สามีแล้วพ่อกดหักกันเลออสาวโสดอันนี้บ่โสดแล้วคุณบ่เนาะโดยน้องมาหน้าเพิ่นขึ้นเอาผ้าป่าดงฮหากันอ,อ,อนนึกระทึกบ่เช้านาี้นะเออเออ หากเกือบน้ำอีก,กเกืบอบไฟเฮียเออเกืบเอกบทุค่คำกับเฮียอีกเมือ่อนานเกือบคอยหากจะเห็นว่าน,นี่มาข่าไปอืมอันนี้มีเข่าอีกเนาะอันนี้เห็นปะอ่าเข่าแบบว่าสำเร็จรูปเนะาะอือพาบ้งดน้นองแอมมุชุเขาดักเาอยู่มุชุครับอืมจุกอยู่บ่อ อืมเด่งงามอย่เนาะเมนทุกขั้งหมนี่แหละทุกข์มันก็ธรรมดามันอ่อนลุดหนีไปจักเนาะอันนี้ถือว่าคักลาสเรนไอชื่อว่ามันชื่ออะไรหนึทุกมันชื่อไม่ทราหน่วยผาดหยุ่นโตหน่วยหนึ่งแบบบวชทุกเรนอ่อดวงบอดีแล้วเฮาดวงดีบ้านมานังชิมหนึ่งนิดชิมงอนอืมทางแม่กัไปนำจุดหอดบ้านพินใต้ เราไปเห็นอยู่เพื่อนพ่อหมอป้าวอุ้ยได้โม้เลยจ้าโดยมันทั้งไหทั้งผงของ่้าปู่มาอยู่ห่ะนั่งลายคนนั่งบางนวปนบางบ้าน่อนมอเห็นก้นเต่าเห็นบรอะโยานตนอนอยู่ตูก้โดยละตัวอ๋อิี่ได้บ่ไปทงไหน่ชแหาบุวดรน้ครูจักหรอเออพอหมอพ่อหมอตโลกได้เห็นตะตลกได้ เพิ่นเพรับโบช่างเจ้าไปนะเพิ่อนรับบ่โบมาอันนี้โบช่างเจ้ายังไม่ให้คำตอบมาเออผู้จุดเป็นซาเนาะบุญศิลป์นำเงินอดบ่ได้ดัวยกินได้ไหมแม่กินมาเด้อลยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินหมักงมูยามบาย สามสาวสี 3, ่สาว่ทางแม่พี่น้องเลยสามสี่สาวสาวแกสาวกอนมีมีสามสามนั่นเลยบะสามรลุนเลยบะสี่รลุนมาแล้วสาวพี่เอเพิ่มก็บี่แตชิได้หัวแล้บแบบนี้เอ่ยกลับมาเละเจ้าน้เดียวอยู่แล้วบอกเงได้เพิ่มปะฮะอันนี้แหะแกอันนี้แหละเพิ่มออไรกันเนี่เออเอาคนมานองเพิ่มคน่ะ เอาเป็นน้องว่ะจีเออตัวเท่าละค่ะน้องเฮิมนะน่องมันน่าสร้างว่าอยากให้เจ้าของเท่าวะจ่ะน้องเฮิมพอดีกินเนาะแต่วัวหวานแห้งธรรมดาจังเป็นเป็นเส้นยังก่อนเนี่ยเป็นซาอืมก็น่ากัดสุแล้วนียบางคนซื้อไปเพิ่มมาบัวชุกจิ มันชูมันทวงเหรอมันจูมันในมันโกนเบิดในมันมันเหี่ยวในเนาะพรง่ายๆก็เหี่ยวในเลยนะผมใจก็ช่วยช่วยกินเลยกินต้อกันนะวันจักวูได้ไหมเนี่ยแล้วยเห็นลัวเราเกมาว่านี่เลยเากไปตัวไปหน้าตัวชกผ่ากันเดีะข้ามมาวันนั้นเลบอกให้ติดนี่อีกบอกมันยอนติดยังไง บอกซึ่งนี่อวานนี้ไปบ้านน้อยใช่ไหมแจว่ะบอกเพื่อนยาชิมีบุญใช่ไหมบอกหมื่นหอกต้มหมื่นไปหมื่นจะไปต้มซอยเพื่อนบ้องบอกเมนทิไปทั้งเมย์ทั้งน้องเลยบไ้อกไปกันไปหักษากันได้แบบหรือว่าไปซอยเนาะอย่าไปใช้ได้อายเพื่อนเด้องานมืออื่นนะคนหลายซ้ำ จ็บบ <che> <c ười> ่หน้าก็ฮอบ่แต่งให้นาะก็หน้าดําแล้นี่ตากแดดบดมือช้บบ่บ่มีน้าแต่งชื่อมาให้แน่เอายังน่ะยิ้มน่ะเอาครีมยังล่ะมไเอาครีมนี่ก็ได้ใช้ง่ายแท้เจ้าพอนบ่อืพอนแบบทาง่ายๆเนาะอืมมืออื่นก่อน บจาทะโบเตงฉันบโมคอยคิดว่าเจ้าตั้งโบเตงนะไปนะไอ้ว้าวน่าเบิ่อ่ะโอ้ว่าวสร้างลูกสามลูกสี่โดยดีเพื่อนแคมทางนีนได้แต่แนม่แนะเนาะมะนาวามกเห็นอันนี้กับจีเม้นอาชาวสมเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเขาคนหเมน แค่น no ้องเตือนะเพื่อนบอกยอมกินจต่อยแค่บุเดกเรื่มมือหนาต้องไปใสายอกหาอยู่หากินเมืนแบบต้อว่านี่ก็ยังก้อยเน่งเนม่ยใครวะไม่ได้เพ่าะใครนี่อางหมันบุอะไรเออมันบอกมีหางเ็นีิใัยก็เขาขวานที่ใชยเครื่องหมอเลย แต่ไปโคกันแล้กินทั้งคลิปเลยหิบแซ่บได้พี่น้องเลยเนาะกินหมูย่างกันท่อนจะมือเช้านี่คือฝนจิตกเนาะวันนี้บัตรเดทน่ะขยุบเข่าเหรอไหมกินข่อยกินอยู่คุ้มกินผ่าใส่ตู้ก่อนเด้อเอาผ่าแล้วก็เข่าตู้ก่อนเย็นมันมีสิบพันเลยใช่ไหมสิบพันหรือกี่นะเดี๋ยวนี้หวยว่าไงเนาะห้าพัน ทำเปนวันโตแล้วสามน่ว oh. ซ oh. ิบแล้วยังขายเลยทเฮอลโล่นะวัยโตขึ้นเผนปลูกทูกปลูกง่ายเนาะไม่เคยได้กินแมนลูกยอะเก็สิบไปหาอันวายูนดินครับเนาะนืน่อยเลน้อน่อยกินนีเด้เอางูมาส่งนะไปหาขึ้นหันก่อนอ๋อเส้นบวกล่ะเออมันตุงหนาตุ่ยังไม่เอาเลยเอาแนวนั่นตัวซิบตัวยังผู้บ่ อืมอืมเดิมที่ชื่อไม่ไปงอืมเดิมอะอยากบ่อยากอืออ๋อแตมาอยู่อ่ะเจ้าแน่ขนมอยากเลยจะเมื่อแ่บอยากเนาะหยอกคนพี่น้องเลยโมเมนต์เล็กน้อยก็สิกินขนมว่าสั่งกินกินบอถุงเดียวนี่กับภานในน้อหน่ะบป็นยังงนึงอืมอนมาตอนนึงเชียวบ่ฮะตอนนึงเชียวติออนนึงเชียวถุงนึงแก่ถุงนึงแค่บองดูฮะ คือว่าในหน่อยในซันมั้งลูกใจเด้อโดยเราเป็นยังกี่น้ำกันพี่เกาเออพี่เก๋สื่อค้างไงโว้ยไพสีเก๋แล้วนี่เขากับสีวอรนี่แหละเนาะหอมมาชิดดิเด้บินหอมหมักอันเขาพดอย่างเนาะ อวานด้วหญงขนมหน่อยนี่เนาะอันนัเม okay. ื mm ่อ hmm. ่ห้ทงมันนะอ๋อบเรคึงเมื่งกินเมื่งก่อนมันบบเคึงเสียบจำได้ไหมน้อานะบานทงหลดนี่นะมาได้สักปายูไดนางประานสองทงกับซาแปดสิบสี่ตัวนั้นสิบหาตัวชิบวะทงละสิบสี่เมนูช่องทง2าแปดสสองบ้านเมันขื่นเมอเลยเด้แต่เลยกันยังสิบสิบสองเล่งหน่อย เบิ้งหน่ำเบิ้งก็นั่นคือแพงแท้อืมแสดงว่าจะเป็นเงินไทยกับปูนัลนได้ค่ะอยังซ้าบาทค่าซ้าก่าบาทพเนาะคงสามพันเมื่อกี้ได้ค่ะคงสามพันใช่สิแบบได้เหรอืมไปทอไนี่นะสีสีดำนะสีแล้วเดี๋ยวนี้นะจีแล้วอืมจีแล้วันสีบกขึ้นอีกเนาะแต่ตัวนี้ยังสิบชิบพันเมื่อกี้อินรู้ปะกินได้ร้อนไม่ต้องเกงใจคลิปนี่นะเต็มเต็มเลย นั่งมานาวคิดเต็มได้ใครโจกกินเด้ใครแม่กินได้อืมใครสี่เต็มคี่พ่อในนด้เต็มสนมมาเต็มขอมันแพงนัะเข้าจักรเห็ดลดลงขอยังไรายบ่มาบ่าวเข้าบ่อืมมันก็พวงยันไม่มีเขากินบัดไปได้คือบุ่วงจ้ะ ไปเดี๋ยวาดิว่าไปหาเกิบขึ้นนานมากเท่เ้อไปหาเกิดบ่แม่ไปหาเกิาไปเลยเมนปัญหาทั้งนี่บ่ไหมนี่ปัญหาทั้งเลมือน้วรไปแถชมโดยมัดหม้อตือปัญหาภาคนั่นสู่ข้ามนะคหาทั้งนั้นเพิ่นเราไปทั้งไหนบ่ไปทั้งนี้นฮะจะไปทั้งนี้เพื่อนวะไปทั้งนี้ไปเลยถามบัวบัวเห็นบยเต่าเ่นไปได้เพิ่อนวะจะไมีเช่นถามแม่จะเอาเงิชาแล้ววะมันไปหมดบางขวบัวบางหิ

เห็นไม่ใช่เชีเห็นแน้มอนดุจสนจะ่เห็นหรือบักตูึงเห็นไม่ใช่เชียวโชคกี่ดกงนแกนว่าบเห็นรอเห็นอสเนมีมุนเลือมน่นีของดีได้ตูแต่เหืนแต่นี่เห็นม่อข้อบคนหน่งไลายว่าบุเห็นหบือือลาายุ่งชี้เข่าหาาบุเห็นเห็นจักกี่รอกบบอเยันแบบว่าเฮามมแต่เห็นเวียกเด้บริสังเกตคนเนาะเฮาปิ่นดังให้สิเนาะแมนะ ปกตินัะคันเมนมาเพื่นโบตั uli, ้งใจไปเฮื่อนพหมนั้นเพื่นต้องแวะเฮื่อนข่อยเพราะว่าเพื่อนไปวทางที่ว่าแยกกันบานะลงใกล้เฮือนข่อยบ่อืออ่าคือไปหาข้อยสะค่ะเคือนชาวต่บางที่น่นแว่าจุดประสงค์เพื่อนบอกง่ายๆถ้าข่อยเห็นกับเพื่นบ่บ่หอดบ้านพรอหมอเนราะต้องพามาแม่นบ่เนื้อกับฉลาดอยู่เด้สอะแม่แม่เพราะว่าลงคลิปไดก็บอก ไปลงคลิปกับโ๊เยน้องมานน้าวว่ะเดียวสเจ็บดนป่าแค่แค่บ่โชตายแล้บ่มากเลยแหละเข่าเขาประกาศมีสิห่าว่เม่ม่เนี่ยบ่่ได้หายบ่ไปหาบ้านน่อยเน่ยกิาพเม่บ่ได้หายบ่ไปกินข้าวเลยเลยบ้านไกินกินหมดาไม่กินเออเรากะกลับมากินข้าวก้อนะ่เนบะไปห้องน้อ้อน่กลับมากินข้าวหน่อยบสิหากินแถวนั้นเลยกับบวเนะไปจะไปบ่เพือนพีอ้เียงพ่เื่อบ่มัน ปวดชาบาาพมบีมากแบบเอามาแต่คนดงเป็นตาวบนี่าว่าีรจักเนาะแทนแม่นคนมิมามาแต่ขายมันแล้วว่ามันีเราจักไปแล้วหรอวะเออละพอ้ช้หรอจักใช้หรอจักเห็นเพ่อเป็นกโคตรหิเป็นนักผู้บ้าไอ้นะอกดเอปักลกไปจ้งนางบอกให้ได้หรอชงพงคนนะขขีดัเหมือนคน่ะชงพนเหมือนว่าเขาจะไปเห็นเพื่อนนี่อืมเดี๋ยวไปด้วยชุมซีชุงหาด้วยแบเน ผู้สาวงามจัาไม่รุ่นก็ขี่ไว้ไปฝันเมย์ได้ยินคำนี้ว่าห้งตกใจได้เนาะก็ขอเช้าไปทั้งไหนแบบตาในเมืองก็เมาได้ดอกไปเด้นางเด้บ่ในี้เด้อแต่ญาติในสายคนบ้านอื่นเพิ่นคิดโมลีได้เห็เนาะเอาไปเลยเจ้ากับจิลล็อกกได้เนี่ยหลุดเลนละไปแข่งพี่ให้เนาะบอกกับเรนท้างเนี่ยไปแซงข่งพี่ได้โบเมนคนเฮานั่นเขาก็ะหู้ได้ว่าเป็นลาวเนาะแบบคนบ้านเดียวได้คนบ้านเฮา ต่คนบ้านอื่นเขาเจ้ากับโบก้าเอาขึ้นดอกมึงบางเถื่อกับมันก็คิดว่าเออบางเถื่อไม่ยิ่งใช่ได้ผู้ชายก็ยังมีเหมือนมอ่ะผู้ชายไปทุกแนนต้องใ้ไอ้คนี้กอดค่อยว่าได้เสียงเงินอีกแล้วเขาของโบก้าอะไรเองนี่เพิ่นหู่จักกันได้จังเขาหู่จักเจ้าเจ้าหู่จักบ่เขาชนะใช่เออ่อทีมันอยู่อ๋อเนอะกระเพยจังเลไปขีนเลยน่ากระเพยไปขีนไปดูีนมันอยู่ขีนวออันเจ้าบอกได้ได้แต่เราจะให้ขึ้นนะ พี่แน่ว่ะลากระจอดบอกเออเจ้าไปรัดลากอยู่ใช่หนะอย่างกันทางใช่ะเป็นผู้ปานนะโอ้ิดแม่หนอยเดียวนึงแน่นะเรือว่าหงตื่นงตื่นึ่จะไปหาเนาะเออพวกวัดเจ้ามุตตะหาเกิดอหาทั้งนีทั้งเรื่อนชาวแก่กับหินเนไปทั้งนี้งลูกค้ากับหินเนี่ยวัจักสีหาเกิดบอกค้ำแน่กับปานั่นบอก อืมไปนึกใจว่าจีเร่นเขาวัดคนนั้นเขาวัดเนาะเขาหั่นอีบ่นวัดได้้่เขาโอ้เพื่นเพื่นเพื่นโบเห็นตั้งแต่ตอนใช่บาทคุนมองเออเดียเาแล้วบอกมัไยแล้วัดนั้ไปคุณด้วยแล้บ่ะโอ้ไม่เป่นะว่าไว้แต่ว่ามัดอืมเล้ยนาบอมีด้ยสนอือยางงะอยากนอนบ่ได้ยังไม่ไดนไหมนี่มื่อนี่นะ ากูอยากนอนบ่ยังนอนอยู่ยังดินแน่เอ้าเลือกเอ้าเอาเลือกเป็นไหนคือนอนอยู่เราไปบดบอยบอยได้นอนจังไหนแม่ใจว่ากูนอนเพื่อนพ่อหมอนอนไว้แล้วเออมันดิ่งยังขู่หนาวแม่ว่าพูดน้องหลอนบอกกูได้สาดดิ่งเออกูนอนเต็งนะ เนอะผู้บ่าวเอาไปเขาไน่ดิเขาเบิ่ง้เราทามเานกตกเจานกะตกมาถือบวมาถือไพ่น่ะคถือกเป็นไรนะคถือหน่อยเป็ไรนไพ่บ้านะโอ้ขูแรงูมาชมืนนี้ได้นังรถวิโก้บอดนะแล้วโอ้ขันไดเขาอะขอมาชมนนเลือกขั้นอีกบ่โอขั้นนั้นเราคือรถรุริยางคือรถเพื่อนเพื่อนเพื่อนวเพื่อนน่ชนนะพี่เลนะโอ้ เรารถไปนี่คือลเอี่ยมเนโอ้ยแต่รถข่อยคนแหงบุขึ้นแน่สันเอ็มแล้วเจ้าตัวนี้ตัวนั้นมันไงมันจีไปยากเน่าบ่รถพ่นฝนว่าเนาะรถห้าฝนให้โมเดียวเบวรงแน่สันเนาะเป็นเลือกรถขี่ได้อยู่รถนั่งเหรได้อยู่บ่ของมันไปยากมีวลาคนหลายบ้านห้ามมันโฮล่มันบ้านมีแต่หัวของมันไปยเน่าไงบ่สัน องะมัใน่ขอบสารเลยงหญ่ๆนะโอ้เป็นความร้นแล้วจ้ะน้องเมื่อวันรรถดบลดายเล่นเนี่ยอ่าบเจ้าดิเนี่ยเออขาเจ้าก็ให้คนเลือกเนาะเลือกนเจาเอาเ่นเมื่อขอบใจคนยีบอก่ะอือพี่คนเป็นยางมาก่นบอกห้อยยางมากพี่บอกบอกคนมาติดตามเนยเด้ออันมีคลิปน้องลงชูมือสิเ้อไี่บอกอนักกีฬาช้แเล่นนอกสอไยกับไทยได้มันบอก ทำอมไกันมีอะไรไทยนะคำเออตูวคำโอ้ตูวคำหนีมาเลยคนน่ะไยอ้เฮ้ตูคำโอ้โทกเด็นบกสึบ่น่ะมองเห็น้ยสบายดีเด้อมาไส่ไนี่ฮะนนาโอ้โทกเปนเนี่ยพาหมูกินกินมันมู หายไหมใช่ตัวข็งเปนะตัวแขเดียวเอกบ่อด้วยสบายดีวีไปลงนอนเ่อนหาอ็เห็นมานี่เห็นเราข้องข่อยนะเอ้เข่อนแม่ใช้โยกของข่อยนะบ่อของครัวจะาบเห็นขาวมาล้างดินัมากเขามากให้พี่น้องบ่อน้องสาวโอมาเบ้านไหนก็บ้านเจ้านะ อ้มาแต่ไก่ดิอดแล้วบาดน้องโอ้เขาะหิวนั้มนิ่ใช้ชกๆเกือบหอเปล่าเชียว่าปว่าเาหายพ้นลกมาตูข้ามเหมยเขาว่าเขาบุคืนเรื่องเาว่าบบยัทาะว่าขาได้ไกลกันวันนั้นนะเี่ออมื้อนี่ว่ะสะมื่อนี้ละคันมื้อนี่โอกาสเห็นนรกแบบแรกเกิบนะเน่ยพเป็นะกนละแบบไข่ไข่เนี่ยเะเป็นเป็นขีบอเนี่ะแล้วก็ที่เก้าบาทเนี่ยโอ้ก็อยุสั้น อือหันก like ับเสียดายอยู่ได้เนาะสิเห็นอยู่ดอกของข่อยยังเท่าไรมือเนาะเนาะเนาะอยากเห็นว่านี่เห็นแล้วเห็นแล้วยังบ่เห็นเลยครับมาบ่แม่นมาเฮาได้ครับนะบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมามาเฮาน้อยนึงนี่มาไผนางตัวนี้น่ะหานแต่ว่าซุมนี้บ่จเอเอเอากิได้อันซนี้ก่อนให้ตู้คํากับอันธนาเพิ่นลมนําน้องต่อเนาะพี่น้องเอ้ย พ่นม่พ่อแม่พ่นมาหาอึกระทึกไว้ชไหไปใช่วันพีนหาทั้งเกือบเจ้าหาทั้งอันน่องชุนลมุนอยู่เถวานิพ่นหวังเกือบไปสั่งไปไกลให้ป่ะบอกแต่เขาเกือบคอยบอกเนี่ยเดียนตัวเม่เนาะรวยพี่ไปเพิ่งหาทั้งนี้โดยใช่ประหาขางนั่นไปห้าเกือบจุดประทรงไปห้าเกือบ แต่หอดบ้านพีนใต้พี่เหรเว่ยปวดโคแต่กาเดีบมือจะงามแท้อันนั้นได้เนาะนางคะเกิดวันนี้เจ้าไปเลยอืมเดีบมืองามอยากได้บอเห่นเราเห็นหายมั้ยเออเดีบจิ๋วบอเห็นบ่ได้แล้วเล็บจิ๋วต้องห่านเพิ่นแล้วเนาะแล้วเจ้ามาแต่ไทยบอ มาเฮือได้มากะได้เปนเดือนสองเดือนเลโอ้มีแต่อยู่ในเฮือนบริการชายนอนวันนี้มาเฮ็่ตั้งช่องน้ำผัวบอะบ้านมาถืงอกลวยถึงกลวยที่ผมเเมื่อก่อนบอนะเมื่อไรคุญแจเปิดแล้วเตอรเออเดเออเอาคนบริการยูทูบบอบอส่าจะขึ้นมาได้ไางเออนอจะบอกนอนเ้าอชายน้องเคยงามโลเนาะงามบอนะงามเอน้องเจ้าก็งามคือกัน 2333ค่อยว่าเนาะอืออ่ะสิได้ขอตูวเมื่อบัดนี้เด้อน้องมะนาวเด้ออืมสบายดีเด้อสบายดีน้องแอมน้องสบายดีโดยโด